สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 16 มกราคม 2566 มีรายงานข่าวนะครับว่า รัฐบาลระดับภูมิภาคของกรุงมาดริดประเทศสเปนซึ่งนำโดยทางด้านอิซาเบล อายุโซจากพรรคประชาชนหรือว่า PP ตกเป็นเป้าโจมตีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะนับตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มต้นขึ้นในปี 2563 เนื่องด้วยการจัดบุคลากรที่ไม่มีประสิทธิภาพในโรงพยาบาลและศูนย์สาธารณสุขมูลฐานหลายแห่งของประเทศ โฆษกของรัฐบาลระดับภูมิภาคบอกว่าการประท้วงครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมราว 30,000 คนซึ่งพวกเขากล่าวว่ารัฐบาลภูมิภาคกำลังรื้อถอนบริการสาธารณสุขของประเทศและสนับสนุนผู้ให้บริการด้านสุขภาพของเอกชน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของสเปนหลายหมื่นคนนั้นออกมาประท้วงในกรุงมาดริดต่อสิ่งที่พวกเขากล่าวว่าเป็นการทำลายระบบสาธารณสุขโดยรัฐบาลภูมิภาคฝ่ายอนุรักษ์นิยม ตามรายงานข่าวนั้นบอกว่ามีผู้ป่วยราววันละ 40-50 คนต่อวันแต่มีเวลาให้พวกเขาเพียงคนละ 6 นาทีเท่านั้นปัญหาก็คือรัฐบาลไม่อนุญาตให้พวกเขาดูแลคนไข้อย่างเหมาะสมทางด้านอาณาเอซินัสแพทย์หญิงวัย 62 ปีผู้ให้บริการปฐมภูมิในกรุงมาดริดมานานกว่า 37 ปีให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว อย่างไรก็ตามอายุโซนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่ารัฐบาลของเธอกำลังถอดบริการสาธารณสุขเพื่อให้ประโยชน์ กับภาคเอกชนพร้อมกับบอกว่าการประท้วงและการนัดหยุดงานกำลังถูกบงการ โดยพรรคฝ่ายซ้ายในช่วงก่อนการเลือกตั้งระดับเทศบาลในภูมิภาคในปีนี้เพื่อบ่อนทำลายรัฐบาลระดับภูมิภาคฝ่ายอนุรักษ์นิยม ทั้งนี้เหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันนี้เกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2565 เมื่อประชาชนหลายหมื่นคนออกมาเดินขบวนผ่านใจกลางกรุงมาดริดเพื่อสนับสนุนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขซึ่งเรียกร้องสภาพการทำงานที่ดีขึ้น นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับกับเหตุการณ์การประท้วงที่กรุงมาดริดประเทศสเปนเป็นการประท้วงรัฐบาลท้องถิ่นนะครับว่าพวกเขานั้นเนี่ยไปถอดการบริการสาธารณสุขเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับบริษัทเอกชนในการที่จะดูแลประชาชนแทนในส่วนของภาครัฐซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการที่จะดูแลประชาชนนั่นเองนะครับเวลานี้เนี่ยหลายประเทศในยุโรปนั้นก็เกิดการประท้วงเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับจากเรื่องของโปรตุเกสก็มีครูจำนวนหนึ่งนั้นก็ออกมาประท้วงเช่นเดียวกันเหตุเนี่ยเพราะว่าการให้บริการหรือว่าสิ่งที่ครูในประเทศโปรตุเกสนั้นได้รับนั้นเรียกว่าต่ำกว่าปกตินั่นก็คือค่าแรงค่าจ้างนั่นเองพวกเขาก็ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นจ่ายค่าจ้างเพิ่มขึ้นในขณะที่อีกหลายประเทศนั้นเนี่ยก็มีคนออกมาประท้วงนะครับในหลายเหตุผลโดยเฉพาะที่เกิดขึ้นจากสภาวะเงินเฟ้อนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ